ผมเกือบซื้อเสื้อโจรตอนแปดโมงเช้า คืออย่างนี้เมื่อวานตอนเช้าอ่ะมันมีคนลงโพสต์ประมูลในบ้านฟ้า ผมไถเจอก็ไปใส่ราคาทิ้งไว้เพราะว่าราคามันยังไม่ได้วิ่งมาก สรุปสุดท้ายเฮ้ยเราได้เสื้อตัวนี้ เขาก็ทักข้อความมาเว้ย ทีนี้เขาส่งเลขบัญชีอะไรมาแล้วใช่ไหม ผมก็นำไอ้เลขบัญชีนี้เนี่ย copy ไปใช่ไหม แล้วก็ไปเช็คเว็บ Blacklist Seller ทุกคน ตอนผมไปเช็ค แม่งไม่มีประวัติเว้ยขาวสะอาด ผมเลยไม่มั่นใจใช่ไหมก็เลยย้อนไปดูในคอมเมนต์อะว่าไอคนที่มันมาใส่ราคาก่อนหน้าเราเนี่ยมันมีใครบ้างพอผมลองคลิกเข้าไปดูไอ้เหี้ยทุกคนแม่งถูกล็อกโปรไฟล์ไว้หมดเลย ผมก็เริ่มเอะใจแล้วเฮ้ยหรือว่าไอ้นี่มันคือมิจจี้วะ ทีนี้เนี่ยผมก็บอกว่าเออผมขอเป็นเครดิตเพิ่มเติมกว่านี้ได้ไหมเพราะว่า สาม คนนี้เนี่ยผมไม่สามารถทักไปถามเขาได้ว่าเคยซื้อขายกับคุณหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็หายไปอยู่สัก สอง ชั่วโมงได้นะกว่าจะตอบผมกลับมาอีกรอบนึงพอตอนตอบกลับมาก็คือส่งแชทเป็นแบบใน TikTok เว้ยแล้วผมจับโป๊ะปุ๊บทันทีเลยว่าว่ามันมีไอ้แชท TikTok อันนึงอะแม่งรูปโปรไฟล์เหมือนกันเลยกับของในบ้านฟ้า ผมก็เอาแล้วมิจจี้แน่ๆสรุปสุดท้ายผมก็ไม่ได้โอนไปนะครับแล้วก็บล็อกเขาไปเลยแล้วก็ไม่ได้ตามผมอีกเลยนะแล้วพอสืบสาวราวเรื่องไปอีกนิดนึงนะเจอพี่คนนึงเขาโดนโกงแต่เขาใช้อีกรูปโปรไฟล์หนึ่งใช้อีก account หนึ่งไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยอ่ะก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะเป็น account สองอันนี้นะครับให้ระมัดระวังให้ดีนะครับราคามันหวานเจี๊ยบมากๆอย่าเผลอไปใส่ราคาเด้อส่งท้ายคลิปนี้ก็คือมี สาม เทคนิคที่จะไม่ให้โดนโจรไม่ให้เราโอนไวนะอย่างแรกเว็บไซต์ Blacklist Seller ก็คือเซฟเอาไว้ได้เลย trick ที่ สอง ก็คือให้เราย้อนกลับไปดูโพสต์เก่าๆนะว่าใครใส่ราคาบ้างสังเกตได้เลยนะใครประมูลบ่อยๆนะเราจะเจอคนซ้ำๆเนี่ยน้อยมากๆเพราะว่าเสื้อแต่ละลายแต่ละวงมันก็มีความสนใจที่แตกต่างกันถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเจอแบบ account คล้ายๆกันตลอดเลยนะให้จำไว้ได้เลยน่าจะเป็นมิจจี้แน่ๆและ trick สุดท้ายก็คือให้แคปหน้าจอของคนขายคนนี้แหละไปเช็คเครดิตในกลุ่มพวกบ้าผ้าบางพวกกลุ่มผ้าบางทั้งหลายอันนี้ก็ช่วยได้อีกแรงหนึ่งนะก็เลยทำคลิปนี้มาเพื่อเตือนพี่ๆน้องๆชาววินเทจว่า